ยุ่งเขาลงให้ผม
มืดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ลุงจามเหาะมันบ่เห็น
แรกครับว่าเฮาสิลงไปถ่ายอัน อยู่อันบอนอยู่ห้วยให้พี่น้องได้เบิ่งกันแต่ว่ามันลงไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฝนตก ยันโทรศัพท์เปียก ยันโทรศัพท์สิตาย
แก่มันยังบ่
เห็นหยังว่าติกำลังปิ้งปลาดุกอยู่ สิกินข้าวกันกินข้าวเช้า
กินไม่เอา
มืดนิดจักหน่อยเนาะมันมืดฝนตอนนี้เนาะ เดี๋ยว
ของน้อย
ปลาดุกสุกจะไปกินข้าวพร้อมกันเนาะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวซ้อมกันพี่น้องมาดูกับตัวป่วนหน่อยมาดู ตัวป่วนหน่อยมานี่ มาลูกมา
แต่มันจะไป
ตัวป่วนหน่อย เมนูของเฮามื้อนี้นั่น ปิ้งปลาดุก แล้วก็แจ่วหน่อไม้ส้มพี่น้อง แซ่บนัวแซ่บนัว <laughs> เอา ติดใจกล่องแห้งพี่น้องเลยอยากเข้าคู่คลิปเลยตอนนี้ ติดใจแห้ง แล้วก็มีปิ้งกบนะพี่น้องแล้วก็ปลาแดกตอน ปลาแดกตอน ของหมักเฮา แฮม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  เราอยากมัมเข่าบ่ลูก มัมเข่าเด้อ
ไปดูบาสกินหมู
ฝนตกเขกๆอยู่เดี๋ยวนี้ว่าสิลงไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง น้ำทงไห่ทงหน้านะน้ำกำลังออกแก่งเดี๋ยวนี้ มัมบ่ เฮ้ยบ่มัม บ่มัมมันสิเฮ็ดได้สั่น มันก็น่ะ นะ ร้อย อีร้อยอีร้อยมึงดูหน่อยไผน่ะ หึ ผู้ใด ต้องเล่นก่อน ท่านบ่มัมนะเล่นก่อนเด้อให้ลุงกินข้าวก่อน เป็นยังแนมนำอยู่เด้ <laughs> ติดใจแฮง
นะมันจะ
เฮ้ยไปไหวนึง
ขวดน้ำตัวเขาก็ยัง
เอากล้องมาเบิ่งใกล้ๆจะได้เห็น ปลาดุก ปิ้งกบ แจ่วหน่อไม้ส้ม ปลาแดกตอนแล้วก็แจ่วอุ้ย อีลอยนี่เข้ากล้องแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ดึงจองอยู่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึงเด้อ มัมเข่าปะ มัมเนาะ
แต่ว่าจะเป็นใครทำได้ที่อันนี้
พรีเซนเตอร์หน่อยเฮา
คือตัว
พรีเซนเตอร์
เราดีแล้วบอล
ตบมือลายให้ทานผู้ชมมึงได้ไหม
ตรงนี้จะเป็นสายอยู่ไม่ได้
เออตบมือลาย ว่าให้เพื่อนเบิ่ง ว่าให้เพื่อนเบิ่งได้ไหม ว่าเร็ว ว่าให้เพื่อนเบิ่ง บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย แซ่บแห้ง
เราจะมาที่กัน มันก็จะ ทำได้แล้ว
อาหารบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ย หาความหรูหราบ่ได้นะ ต้องกินแบบบ้านๆ จ้ำลงไป จ้ำลงไป จ้ำมันจะนอนเป็นวินผมพี่น้องเอ้ย นัวนัวปลาแดกเฮาก็เลย เอ้า
มันจะ
มาแนมเบิ่งหน้ากันบัดนี้ <laughs>
เรื่องอะไรสิ
อยู่ลาวเฮากินข้าวเหนียวแหล้ว ข้าวเจ้าก็กินอยู่แต่ว่าบ่ได้ค่อยได้กินนะ
ก็จะเรียนอะไรเยอะขึ้น
กินข้าวเหนียวนั่นแต่ว่าบ่มีดังอะ ดังหักเบิด หือ
อีกที
อ๋อ เขามายันผ้าโตกให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ลูกแต่พอเป็นจังซี่หือลูกเข้ามานี่เอ้า <laughs> มาเฮ้ย หือ มาหน่อยนี่
นี่
นั่นนะนั่น เบิ่งแน่เพิ่นเบิ่งอยู่น่ะอย่าดื้อเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าอย่าดื้อ อย่าดื้อเด้อว่าซั่น มันเผ็ดลูกมันเผ็ด
เวลา
ลุงสิจ้ำปลาแดกให้กินเนี่ยฮะ โอ้
เออ
อยากกินปลาแดกพี่น้องนะ <laughs> ยายเขาจ้ำปลาแดกให้มันกินเลยนี่ ยำ มาแล้วอยากกินปลาแดกมาเนี่ย หืม <laughs> อืม นำเบิ่งแนะนำเบิ่งไอเทนดู ไอเทนนะ ไอเทนอยู่นะ เห็นบ่ เราเห็นบ่ไอเทน ว่าเรื่องโทรศัพท์นี่มั่งคัก ไม่ใช่ว่าน้ำบกก็คือมาลายกว่าเก่าซะ หึ น้ำ เอา พี่น้องสิรำคาญซะแล้วลูกเอ้ย อย่าเสียงดังเลยลูก เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญเด้อ เดี๋ยวไปอยู่น้ำซาวไปลูกไป ไปล้างเห็ดปวกกัน อันนี้น้อยไปล้างเห็ดปวกกันเนาะ ไปตามมาคุณ
มันจะติด มันเกิด
กำลังล้างเห็ดปวกอยู่พี่น้อง เห็ดปวกกำลังไปหามา ไปหาอันเห็ดปวกตากฝน ดอกงามๆจุ่มๆหน่อยๆ แซ่บ กินข้าวต่อ
เก่งเนาะ
เดี๋ยวพอสิว่าโอ้ยแม่นยังคือมากินแต่ปิ้งกบแท้เอ้า ของมักเนาะสิกินคู่มื้อพุ่นล่ะ
อืม
เห็นใจแต่สาวหนองคายเนาะเพิ่นบ่กินปลาดุกเนาะ เพิ่นบ่กินปลาดุกแต่เฮาก็มีปลาแดกให้กินอยู่เด้อ กับแจ่วหน่อไม้ส้ม เพิ่นบ่กินปลาดุกบ่กินกบบ่กินเขียดหั้นนะ
เปลี่ยนใจไปสักเถอะ อืม มันหอมเลย
ตัวดำพงว่านนี่นะลอยเบิด
ป้าว่ายังมีกระดูกลาย น้ำก็
นั่นแม่น่า
<laughs>
สิได้ปิดคลิปแล้วนะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งข้าหน่อยเด้อขอบคุณที่ ติดตามเนาะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกก่อน เห็นบ่ฮะหรือว่ามืด ไปแล้ว